สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูกันครับว่าดวงในเดือนสิงหาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในเดือนนี้ของเราเองนะครับ จะเป็นช่วงที่การเงินเนี่ยค่อนข้างมีความฝืดเคืองและติดขัดอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่บ้าง ว่ามันจะมีความไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ มันเลยเป็นจังหวะที่เรานั้นเหมือนก็พอรู้ตัวเองอยู่แหละว่าการเงินมันฝืดทำให้เราค่อนข้างที่จะหวงเรื่องของการใช้เงินมากๆ เราพยายามกอบโกยทำยังไงก็ได้ให้การเงินมันอยู่กับเราให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย แล้วก็ในตัวของไพ่เองก็ยังขึ้นมาว่า เอ้ย สุดท้ายแล้วเดี๋ยวการเงินของเรามันก็จะมีทิศทางที่มันดีขึ้นได้นะครับ ความสมหวัง ความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นกับเราได้นั่นเองนะครับ แต่การที่ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับเราได้นั้น มันก็ต้องแลกมาซึ่งความเหน็ดเหนื่อย ความมานะ ความพยายามของตัวเราเอง แต่ก็ไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้ความคิด การกระทำของเราเองมันค่อนข้างถูกต้อง มันเลยทำให้ผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นไปได้ด้วยดีด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความอดทนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังไงก็ต้องอดทน กว่าจะผ่านอะไรไปได้ก็เหนื่อยหน่อย แต่ถือว่า เหนื่อยแต่สำเร็จ นั่นเอง พยายามกำหนดขอบเขตกฎเกณฑ์ให้ตัวเองอย่างชัดเจนนะครับ เช่น เราจะใช้เงินเดือนนี้เท่านี้ มีการแบ่งสรรปันส่วนให้ดี เพราะการจัดการที่ดีจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีของเราได้นะครับ แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมว่าให้วางรูทีนของตัวเองไว้เลยนะฮะ การที่เราทำสิ่งใดอย่างสม่ำเสมอ อย่างมีระเบียบวินัยเนี่ย มันจะทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ